ถ่ายแค่นี้มันเหมือนถ่ายใกล้ๆเลย
อะไรนะ
อันนี้คือสายอะไรครับ
ก็ปลั๊กนี่ไงที่จะต่อเข้าตรงนี้
แบตเหรอครับ โอ้โอ้
แบตใช่แบตเตอรี่ นี่อันนี้วิทยุ ถ้าอย่าเพิ่งเสียบนะยังไม่ได้เปิดวิทยุ
โอ้ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น servo
อ๋อ
servo servo servo
สองฝั่งเลยเหรอครู
ยี่ห้ออะไรอ่านก่อนยี่ห้ออะไร
เกมบินเกม
อ่านไม่ออกครับ
T O W E R อ่านว่า Tower
อ๋อ
Servo แล้วก็ P R O อ่านว่า Pro
โปร
Tower
โปร
Pro
ใช่
Speed Platinum
โอ้
Hobby Wing มอเตอร์ นี่พลิกใต้ท้องดูจะเขียนว่าทารอดอ้าว ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวอีกด้านหนึ่ง โหตรง
เฮ้ยนี่แต่หางปีกตรงนี้สวยนะเนี่ยเนี่ยดูเลยเห็นปะ
อืม
ใช่แหละครับบอลไม่ใช่
คาร์บอนเลย
อันนี้เป็นคาร์บอนแผ่นคาร์บอน
เห็นปะ
อ่าอันนี้เป็นชุดหางชุดหางแบบสายพานนี่นักเรียนมาดูนะ
อ๋อ
เนี่ยหมุนหลังด้วย
นักเรียนมาดูนะ
หมุนหน้าคือหมุนหลังด้วย
ใช่
นี่ตรงนี้จะมีสายพานด้วยเห็นไหมเวลาหมุนในข้างหลังก็หมุนตาม
ครับ
อืมแต่แปลกใจว่าทำไมมันก็ดึกดักดึกดัก
โอ้
คงจะต้องเปลี่ยนสายพานใหม่
สั่นละโห
อืมเนี่ย แต่ว่า mechanic mechanic มันยังไม่โอเคเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มา
ปกติมันจะนิ่งกิ๊บเลย
test บินเพราะว่าใส่ servo ตัวนี้แล้ว servo ตัวนี้เป็นตัวตัวให้ตายตัวละกี่บาท
ร้อยได้ไหมครู
แปดสิบบาท
อุ้ย
servo ตัวนี้ตัวละแปดสิบบาท
อุ้ยเอาเรื่องจัดอะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวไปลองบินดู
ไปครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายให้ครูหน่อย
นี่แบบ
เออถ่ายเป็นป่ะ
มือผมไม่นิ่งแล้ว
ให้ผมถ่ายให้แล้วให้ผมถ่ายให้อย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวมาลองบินดู
เอ้ยเลื่อนขึ้น
อ่าโยกโยกตัวนี้ขึ้นอ่าโยกขึ้นโยกลงหันซ้ายหันขวา เดี๋ยวมาลองบิน
เกมไม่ชำนาญอ่ะ
แต่ว่าในเรื่องของ สาม ดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะ
กดตรงนี้ใช่ไหมครู
กดถ่ายแล้วตอนนี้ถ่ายแล้วตอนนี้มันขึ้นว่า
โอเค
rig แล้ว เออเห็นไหมมันจะมีคำว่า rig
จำได้ว่าเคยถ่ายอยู่รอบนึง
เออเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายยาวเลย
โอเค
อ่าตอนนี้เซตตัวแล้ว
เรียว
อ่าเดี๋ยวมาลองมาลองบินดูว่าจะเป็นยังไง
นี่ครับครับเดินตามดิครับ
ๆเดี๋ยว
โอเค
เนี่ย servo towerpro ตัวละแปดสิบบาทนะฮะท่านผู้ชม นี่บินขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้ servo servo ราคาถูก อ่าเดี๋ยว ถ่ายให้เห็นครูด้วย ได้แต่ว่า สาม ดี ยังไม่ลองนะ เอาเพื่อนๆให้ดูก่อน
อย่าไปโฟกัสที่เด็กสิ
อ่ะเดี๋ยวลองไปหงายท้องดูนะว่าจะเป็นยังไง ลองลองนี้ลองลองดูนะ
ครับ
servo ยกนี้ตัวละแปดสิบบาทอ่ะเดี๋ยวไปลองหงายท้องดู
เสียวอ่ะอี ดูไปเลยไปดูเลย
อ่าแล้ว
หนักเลยนะเก่า
ตกเป็นตกนะฮะตกเป็นตกนะครับตกก็คือตก
ไม่นะครับ โอ้โหไม่ไป
ถ่ายใกล้เกิน ระวังอันตราย
อุ้ยมันข้างข้าง
ไอ้หงายท้องแล้วอ่ะ
แล้วจะขึ้นไง
หงายท้องแล้วครับหงายท้องแล้วหงายท้องแล้ว หงายท้องแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะ
ถ่ายแค่นี้มันเหมือนถ่ายใกล้ๆเลย
เออเจ๋วเจ๋ว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ายังไม่กล้าเล่นหนักเท่าไหร่ หงายได้นะครับหงายได้เดี๋ยวจะลองในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะลองแบบว่า ปิ้งปลาเข้าปิ้งปลาออกกันบ้างนะครับอันนี้อาการมันยังช้าอยู่โอเค ทดสอบแล้ว
Stop, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I